เอาแดกจะได้เลิกอารมณ์เสียใส่กูสักที
ซ่อน
ซ่อน
ซ่อน บอกว่าซ่อนก็ซ่อนนะซ่อนนะซ่อน
ซ่อน
เออซ่อนก็ซ่อนตัว เอาก็ขอไปใส่
ซ่อน ก็มึงบอกให้กูซ่อน
กูบอกว่าซ่อนกูบอกว่าซ่อน
ก็ซ่อนนี่ไง
โอ้ย กูต้องหา กูให้หิวเขากูต้องหา
ซ่อน ก็มึงบอกว่าซ่อน
กูบอกมึงไปเอาซ่อนบ้านกูเอิญซ่อน
ช้อนมึงก็เอิ้นช้อนดิช้อนไม่ใช่ซ่อน
ก็บ้านกูเอิญซ่อนเนาะ
อืม ช้อนจะช้อน
เอาช้อนก็ช้อนเอาช้อนแต่เอาช้อนมากูจะแดกข้าว กูบอกเอาซ่อนมึงเอาไปเสียง เออนี่แหละ
ช้อนช้อน
เนี่ยซ่อนซ่อน
ช้อน
เออบ้านกูเอิญซ่อน
ช้อนจะช้อน
เออ กูผิด ช้อน ตาย จะแดกแต่ละที เอื้อนพิษกับว่าได้
ช้อนช้อนช้อน
เออ ช้อน
เออไม่ใช่ซ่อน
เออช้อนเออ ส่วนกูสิได้เด็กแม่งเลย